โอ้ อันนี้ มาเลียดอย่างนี้เลยฮะ เลียดมาก ติดเลยอ่ะ คือแบบว่าไม่มีพื้นแทบจะไม่มีพื้นที่เลยอ่ะ ดูดิเห็นปะ คือแทบจะไม่มีพื้นที่แบบว่าไอ้นี่เลยนะโอ้โหเราดูรถที่มากันอีกดีกว่าครับ ว่ามีรถอะไรบ้าง เอ้ มีอิมมาด้วยนะอิมมาด้วยนะ อิม ว้าว นี่โอเมอร์โอเมอร์ อ๋อสวัสดีครับไปไหนกันมาเนี่ย
เพิ่งมาจากบ้าน
อ๋อ อิมอิม นี่สวัสดีครับอันนี้รถอะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ
หัวเกียร์พี่แบงค์ไง
อ๋อ
จำได้ไหมจำได้ไหม
อ๋อเหรออ๋อนี่เราเองเหรอนี่เราน้องคนนี้เขาซื้อหัวเกียร์เราไป
นี่
นี่
จำได้ไหมพี่
ทำไมกระถามหน่อยทำไมกระบะคันนี้ทำไมท้ายมันถึงยาวออกมาขนาดนี้
มันเป็นกระบะสั่งทำพิเศษครับพี่
อ๋ออ๋อมันไม่ได้เป็นของมันใช่ป่ะ
อ่าของเดิมมันจะสั้นกว่านี้ครับแต่นี้จะยาวกว่าเดิมประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบเซนพี่
โหเท่มากเลย
จะยาวยาวกว่าเดิมเขา
อ๋อเพื่ออะไรเพื่อไว้ขนของ
เพื่อไว้บรรทุกพี่
อ๋อเออ
เมื่อก่อนวิ่งใช้งาน
มันดูเท่ดีเนาะ
มันแปลกเลยพี่
ใช่ใช่ใช่
ช่วงช่วงยาวไม่ค่อยมีใครเล่นเราก็เลยดูแปลกๆไปครับ
เออ โอ้เราก็มาทำแบบนี้ด้วยสวยเท่ดีอ๋อนี่มาบอกว่าลูกเพจนะ ติดตามเพจมาโอ้โหแจ๋วเลย นี่เพิ่งเคยเจอกัน
เกียร์
เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกโอ้
ใช่พี่มารอบที่แล้วครับแต่ว่ามาได้แป๊บเดียวพี่มาสาย
บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่บางพีครับ
โอ้โหโคตรไกลเลย
สายมากพี่
ไกลนะอ๋อแต่วิ่งทางด่วนมาก็แป๊บเดียว
ใช่ครับ
นี่ดิบๆเลยโอ้แต่เท่อะคันนี้เท่จัง
มีหมวกด้วยนะ
มันคือรุ่นอะไรอ่ะมันคือรุ่นอะไรอ่ะ
มันคือรุ่น Mazda Thunder ครับ
อ๋อมาด้าทันเดอร์แต่งก็ไม่เหลือคราบเลยนะมีหมวกด้วย
มีหมวกเลย โอ้
เอาอ่ะ
ตกลงแนวไหนยังไม่รู้เลยพี่
เอาอ่ะ เออเออเออเอาอ่ะ เออ โอ้ผมอยากได้ล้อกระบะแบบนี้บ้างจังเลย อยากได้ล้อกระบะ เอาไปใส่รถตู้ผม
ทำไมครับพี่
นี่คันนี้รถตู้ผม
แนะนำได้พี่ผมขายล้อพวกนี้
เอาเหรอแพงไหม
ได้ครับแนะนำได้แนะนำได้ไม่แพงพี่
แพงไหมแพงไหมประมาณเท่าไหร่ครับ
ขึ้นอยู่กับสเปคพี่
เอาเหรอโอเคโอ้โห คันนี้แล้วเครื่องเดิมป่ะ
เครื่องสองพันแปดพี่
เครื่องเดิม
เครื่องสองพันแปดแล้วครับไม่เดิม
เอาเปลี่ยนแล้วเหรออ๋อเปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรอ่ะ
เป็นเครื่องของอีซูสองพันแปดครับเป็นเครื่อง
อ๋อแล้วมันลงลงกันได้เลยป่ะสำหรับคนที่เขาอยากเล่นรถรุ่นนี้บ้าง
original เอ่อแปลงนิดหน่อยครับพี่
อ๋อแพงนิดหน่อยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่รุ่นนี้มันสวยดีนะไปเล่นแม่งเท่ดีนะ เท่แบบแปลกๆอ่ะ
แปลกๆพี่
พูดไม่ถูกอ่ะแต่มันเท่อ่ะ
มันเป็นรถนอกกระแสพี่
ผมว่าไม่แปลกนะ
ไม่แปลกเหรออืม
เออเคยเห็นพวกฝรั่งแม่งทำอ่ะ รถ
อ๋อ
เขาทำนอกกระแสไป
แม่งยาวไงปกติเขาใช้แต่สี่ขอ
ใช่
ใช่ครับพี่
พอเป็นห้าขอแม่งเหมือนโคตรยาวอ่ะ
แล้วมันยาวกว่าปกติด้วยพี่
อ๋อขอนี่คือเขาเรียกขอแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับ
อ๋อนี่เพิ่งรู้
เหมือน feel แบบ รถรถที่หนึ่งอ่ะพี่ที่ที่เขาอยู่กับพี่จิโร่อ่ะที่พี่แบงค์สตรีทเมทัลไปอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
เออแม่งยาวอย่างเงี้ย ประมาณนั้นครับ
อืมนี่ยาวจริงสวยจริง ว้าว โอเคขอบคุณมากนะครับไป
ได้ ครับ
ดื่มกาแฟดีกว่า
ได้ครับพี่โอเคครับ
อืม ก็มี อาร์ เอ็กซ์ โอ้หล่อจัดเลยอ่ะ
หล่อขาย
นี่คืออะไรอ่ะพี่ส้ม
ตอนนี้อ่า
อาร์ เอ็กซ์ เหรอ
R ไอ เอ็กซ์ สี่
อาร์ เอ็กซ์ สี่
ตอนนี้แก๊งนี้เขาเป็นเล่น ไอ เอ็กซ์ สี่หมดละ
อ๋อ
ไอแก๊งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเอพีบอยเหรอ
แก๊งที่ เอพีบอย
เอพีบอยเหรอวะ
เอพีบอย
เออ
ที่เขาขับฮาร์เลย์อะ
ตอนนี้ก็เล่น ไอ เอ็กซ์ สี่กันหมดละ
อ๋ออ๋ออย่างน้องพี่กันอะไรอย่างงี้ด้วยฮะเอาแล้วเข้าไปจอดนั้นแล้วจะรถอื่นจะออกได้ไงอ่ะ
เออใช่ นี่
อ๋อ นี่เอพีบอยคนนี้หล่อมากนะ ราคาก็โหดจัดเลยนะอันนี้
แป๊ะนี่เนี่ย
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ราคารุ่นนี้โหดปะ
ยังเล่นได้อยู่
ยังเล่นได้อยู่เหรอ
เล่นได้อยู่
ผมคนนี้มีรถเยอะมากนะ
ยังแล้ว คาราทำแต่ง
เออ นี่กระบะก็ลูกเพจเรานะลูกเพจเรา กระบะกระบะขาว
อ่าแล้วจะไปบด
เฮ้ย เออมาอีกแล้ว
ท้าไปด้วยเลย
อ๋อนี่เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน สายอนิเมะสายอนิเมะ
ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้
เออ
โคตรหล่อเลยอ่ะ
ว้าว
โคตรหล่อเลยว่ะ ใช้แต่ตรงมาโคตรหล่อเลย ก็ทำเร็วมากนะ ถอดถอดโป่งใส่ล้อเนี่ยโคตรเข้าเลยอ่ะ แล้วรถมันสวยอยู่แล้วด้วย ทรงหล่อสุด เรียบๆนะ
เฮ้ยเฮียเสียวอ่ะ
กู
เสียวอ่ะ
กูกูแวบ
เฮีย
กูแวบเลยแหละ
เสียวมากเลย
เป็นเกียรติที่ขายเลย
อันนี้แป๊ะเหรอ อ๋อ
จอด จอดรอเลยนั่นน่ะ
<laughs>
ทำเลดีสุดเลย
ว่าผมมาเร็วนะพี่
ทำเลดีสุดเลยอ่ะ
ช้าช้าสุดเลยพี่
หล่อจัดหล่อจัดหล่อป่ะ คันนี้แม่งหล่อจริงว่ะ
ไอ้พี่น้องเดี๋ยวไปสั่งกาแฟครับ
เออ
เนี้ยบเนี้ยบจัดเนี้ยบจัด
ดูเลยเอาเลย